สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกับผม Doublekill Phatbeet นะครับก็วันนี้กลับมากันอีกครั้งกับเกมบันทึกลับสามก๊กนะครับก็วันนี้ลุยกันต่อเลยนะครับผมมาจากเมื่อวานผมบอกแล้วใช่ไหมว่าวันนี้เราจะทะลุขึ้นในเวล60นะครับผมว่าวันนี้เราพร้อมละนะที่จะทะลุเวล60ไปด้วยกันนะครับผมมั่นใจมากว่าวันนี้ กำลังรบเราจะทะลุ30ล้านแน่นอนนะครับเพราะว่า นอกจากวันนี้จะขึ้นเวล60แล้ววันนี้เราจะซื้อปีกด้วยนะผมก็คือ เป็นปีกเทพขั้นแรกนะครับผมก็จากไอ้ร้านปรารถนานะฮะก็จะได้ปีกนี้มานะครับ อันเดี๋ยวเรา รับของก่อนนะโอเครับปุ๊บทีนี้ก็ซื้อขนนกผีเสื้อนินนะครับ โอเค ก็ซื้อได้ครั้งเดียวนะครับ อันนี้ตอนนี้ก็จะมีนะของแม่ทัพทองนะครับ ช่างมันก่อน เดี๋ยวนะ ไอปีกนี่เดี๋ยวนึง ผมจำไม่ได้ละ นี่ก็ขึ้นบ่อยนึง ปีกเนี่ยปีกเทพนะ นี่ครับผมเงาผีเสื้อนะฮะก็จะเป็นปีกเทพส้มขั้นแรกนะครับผม เป็นขั้นพื้นฐานเลยนะก็จะได้เลือดเพิ่ม150นะครับทั้งหมดก็คือเลือดทั้งหมดนะครับผมเลือดทั้งหมดเพิ่มอีก150,000ทั้งหมดโจมตีเพิ่มอีก8,000ทั้งหมดป้องกันเพิ่มอีก7,000นะครับประมาณนี้นะแล้วก็รวมไปนะครับ ได้อีกล้านหนึ่งนะ ว้าว ใช่ปะล้านหนึ่งใช่ล้านหนึ่งนะพอดีเป๊ะเลยนะครับ มันขึ้นบ่อยเพราะว่าตอนนี้มันเหลือ3 ชั่วโมงอะมันเลยแบบพยายามเตือนแล้วว่าเฮ้ยต้องเติมนะทำไมเติมไม่โหดนะเว้ยอย่างเงี้ยนะ โอเคตอนนี้เราใส่ปีกแล้วใช่ป่ะนะตอนนี้มีปีกแล้วนะครับ ป้องกันเพิ่มขึ้นนะจริงๆผมกะจะถอดยานแปลงร่างออกอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แบบภาพแปลงร่าง ผมถอดไงเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว อ้อเนี่ยแปลงกายโอเค ยกเลิกการแปลงร่าง อยู่ไว้ก่อนนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวไป รับของกันนะ โอเค ผลงานทั่วไปกำลังลดลงถึง29ล้านนะ ค่า active โอเค รับไป คุณดูตอนเนี้ยผมดองตังมา30ล้านนะ <laughs> คือแบบ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แล้ววันนี้เราจะได้เปิดแม่ทัพทองนะมา10รอบ ไม่ลุ้นเลยนะครับ ปกติแม่ทัพทองก็หายากแล้วเพราะว่าผมเอาเสกก็พอนะ ได้เสกมาผมว่าคุ้มกว่านะเพราะว่า5 16 21ขาดอีก9อันได้ละ ผมว่าผมจะทำลกซุน1 ดาวก่อนนะครับ เอาล่ะทีนี้ก็ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมต้องการจะทำในวันนี้นะครับก็คือ ทำให้เราขึ้นเวล60นะครับผม60ยังนะใกล้ละอีกครั้งหนึ่งน่าจะทะลุละ โอเคครับผม อัพเวล60นะครับมีระบบสัตว์เทพเปิดใหม่แล้วนะครับแล้วก็นั่นนะครับวางฟ้าประทานพรต้องมานะผมเพราะว่าตอนนี้เราเวล60แล้วนะ นี่ อันนี้เป็น อ๋อมันมีสัตว์นอกจากมีสัตว์เทพทองมีสัตว์เทพส้มด้วย สัตว์เทพส้มสัตว์เทพม่วงนะครับผม ก็ของอ่อนๆเนี่ยนะ อันนี้ก็คือ ถ้าเติมการตีเลยนะครับผม ถ้าเติมการตีได้เลยใช่ปะ ก็ดีดิเติมดิ <laughs> เดี๋ยวขอเช็คก่อนโอ้ ถ้า899ได้ โอ้ คิดหนักนะ เลือดเพิ่มอีก700,000อ่ะเลือดเพิ่มอีก 15% อ่ะ เมื่อแม่ทัพฝ่ายศัตรูตายทำ damage สัตว์เทพใส่ศัตรูแถว 344% มองข้ามป้องแม่ทัพ แต่รอบการต่อสู้จะเกิดได้เพียงแค่1ครั้งก็คือ skill นี้เกิดแค่ครั้งเดียวนะครับผม ก็สัตว์เทพ up ได้นะ up ถึงเวล7ครับ โอ้น่าสนใจมากเลย เอาไงดีวะ เอาไงดี เครียด ประมาณนี้นะ ใจหนึ่งผมอยากเติมไลเลนเจอร์ไง เอาไงดีวะ ชิด <laughs> เอาไงดีโอ้ยกินหนัก อ่ะผมค่อยคิดทีหลังแล้วกันนะครับผม คิดยากมากเลยโอ้โหแบบมันให้แพ็กเกจแบบนี้ผมทำไงวะ นะ ชิ้นส่วนวานอนยักษ์และสัตว์เทพ โอ้ ตอนนี้มีสัตว์เทพด้วย อ๋อ ฮะแล้วไอเศษนี่หาจากไหนอะแดนรับสัตว์เทพ โอ้ ก็คืออันนี้ใช่ปะ ต้องมีเศษ10 อันนะ ของทอง ก็คือนี่คือทั้งหมดนะครับผมณตอนนี้สัตว์เทพทั้งหมดนะครับมีม่วงคือวานอนยักษ์นะฮะ ส้มคือแมวลิง แดงคือนกกลไกวัวกลไกนะครับแล้วก็ทองอีก3นะนกชิงหลวนเสินมู่ แวสถานพิภพพยัคฆ์เพลิงนรกนะ ซึ่งอันนี้มันเป็น combo กันนะผม คือถ้าเกมหมดอ่ะคุณบวก stat อีกเพียบอ่ะบอกเลย นะ แต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ แล้วสัตว์เทพ โอ้ โอ้ มันมีเป็น quest ด้วยนะ โอ้ โอ้โอ้ โอเค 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 ดูเหมือนต้อง อาจจะต้องเคลียร์ quest ยาวเลยนะวันนี้อ่ะแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะผมจริงๆผมต้องบอกกับผู้ชมก่อนนะว่า เมื่อคืนผมกดรอบหนึ่งอันนี้ออกเลยนะผมได้ศาสตราเทพมานะครับผมก็คือกระบี่คู่สร้างก็เอาไปให้ซุนกวนใช้นะครับผม ถือว่าดวงดีนะ ถ้าผม refresh ผมอยากได้อันนั้นว่ะแต่ไม่เป็นไร ใช้นี้เลย อยากได้หน้าไม้มากกว่า โอ้โหไม่ออกกันเหรอโอ้ย เอาจริง บ้าบอที่สุด นะไม่เป็นไร7 7ไม่พอขาด5ไม่งั้นคงได้3ดาวแล้ว โอเคไหนก็ไหนๆละมานะสิ่งที่เรารอคอยนะครับผมคือการอัพ นี่นะ โอเค ตอนนี้อัพได้แล้วฮะเทียนฝูนะ เทียนฟู่ ไม่ใช่เทียนฝู มาเลื่อนขั้นใหญ่ let's go บวก6อะลกซุนบวก6แม่เจ้าแม่ทำงอกทั้งหมดและตัวเอกบวก โจมตีเพิ่มอีก 30,000 นะ แล้วก็ status เลื่อนขั้นเพิ่มอีกนะครับ เพิ่มเท่าไหร่ โอ้โหล้านหนึ่ง บวก6ล้านหนึ่ง6คนนี่ก็6ล้าน นะ เยอะมากนะครับ เยอะมากเยอะมาก11ล้านตี9แสนครับ ว้าว9แสน แม่ทัพคนอื่นไม่ขนาดนี้นะ5แสน 5 แสน 3 4 แสน 6 8 5 1ตัวเอกก็354นะก็ยังไม่ได้แรงนะเพราะว่าของยังกากๆอยู่นะครับ ก็ต้องรอจนกว่าผมจะได้อุปกรณ์ ของทองมานะก็รอ login ไปเรื่อยนะครับ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ อีกจะว่าไป อันนี้ยังไม่ได้ใช่ไหม ยังไม่ได้เดี๋ยวผมต้องไปอัพทีหลังนะ แล้วตัวเนี่ยก็ไม่ได้แสดงว่ามีแค่ของ ลกซุยคนเดียวที่ผมเตรียมบวก6ไว้แล้วนะ จะว่าไปถ้าบวก7เท่าไหร่ บวก7นี่เลือดเพิ่มอีก3ล้านนะครับ เลือด3ล้านก็จะเพิ่มเป็น14ล้าน นะ โหดูกันเวทนี่ก็ ถือว่าเนี่ยนะแบบแค่ศัตรูตีก็ไม่สะเทือนแล้วนะ ว้าว30ล้าน อ๋อช่วยไม่ได้ทำไงดี ผมอยากได้ว่ะ <laughs> โอ้ยทำไมดีวะ คุณผู้ชมครับผมอยากได้นี่ว่ะอยากได้สัตว์เทพอ่ะ คืออยากโกงไงอยากได้สัตว์เทพแดงไปเลยอ่ะ <laughs> เจ๊บอก แต่ก็นะ โอ้ my god แล้วจะว่าไปปีกเทพมันเลื่อนขั้นยังไงเนี่ย อ๋อ อ๋อโอเค คือถ้าจะเลื่อนขั้นต้องหาเพิ่มใช่ไหม ต้องหาจากกิจกรรมนะครับผมเพราะว่าในร้านปรารถนาซื้อได้ครั้งเดียวนะครับ ถ้าคุณอยากจะได้เพิ่มคุณต้องไปหาจากกิจกรรม นะครับ แม่ผมอยากได้เพิ่มจริง เอาไงดี ไม่งั้นวันนี้ผมคงทำลูกซุนไปแล้ว นะทำลูกซุน1 ดาวไปเลยทำโชว์ไปเลย น่าจะได้นะ โอ้ยไม่ใช่ละ จับ10ได้เอางี้ก็ได้11 no 3,000 โอเค ผมกดโชว์ก็ได้มา ถ้าฟุกได้กำเหน่งนะ มันคงไม่ฟุกนะใช่ไหม โอ้ได้เยอะเนี่ย ได้เยอะอยู่ พอไหม 5,700 50โอเคพอครบจบ มาลกซุนคะ ลกซุนถึงเวลา1 ดาวลูก let's go boy ลกซุนนี่2 3ลกซุน1 ดาวครับมาดูครับพลังเพิ่มเท่าไหร่นะมาดูกัน1 ดาว yes ใช้ได้นะเลือดเพิ่มอีก100,000นะครับก็ไม่ได้เยอะนะ พลังเพิ่ม1,000,000อะก็คือต่อ1 ดาวนะครับของแม่ทัพทอง โหดมากโหดมากจริง12 ล้านตีเกือบล้านแล้วนะ ไม่น่าเชื่อตีเกือบล้านแล้ว จริงๆต้องอัพอันนี้ต้องอัพไอ้สมบัตินะถ้าอัพสมบัติเพิ่มมาตีเพราะทะลุแล้วทะลุล้านนึงอะนะคิดดูตีล้านหนึ่งนี่แบบโอ้แม่เจ้า ผมรอไม่ไหวแล้วที่ได้ของแดงนะ ของแดงเพิ่มได้ของทองมาอีกอันนึงจบเลย ผมจะยอมเติมดีไหมเนี่ย โอ้โห แม่เวลามันเอาอะไรมาล่อแบบนี้นี่โอ้ชิตโอ้โหชิตโอ้โห คุณล่อผมแบบนี้นี่ ไม่ดีนะ นะครับมันไม่ดีเลยนะคุณล่อผมแบบนี้นี่ โอ้ชิตคือถ้าในใจผมตอนนี้ผมจะซื้อแดง นะ แต่ว่าตอนนี้คือผม คือต้องบอกว่างบผมหมดไปกับไลเลนเจอร์หมดแล้วไงผมเอาไปเปิด อะไรโง่หมดแล้ว น่าเศร้านะ เอาไปเปิดหาGoblin Slayer หมดแล้วนะก็เลย หนักนะ เอาไงต่อดี40 17ไม่พออีกแล้ว ก็ถือว่าวันนี้หัวโอเคนะครับผมเราได้ กำลังลบ31ล้านประมาณ32ล้านนะครับใช้ได้เลยนะ ถือว่าทะลุแล้วนะครับวันนี้ลกซุนขึ้น1ดาวนะฮะเวล60ได้ปีก ทีนี้เดี๋ยวเรื่องศาสตราเทพผมต้องไปคิด ผมต้องไปพิจารณาอีกสักนิดหนึ่งอะว่าผมควรจะเติมดีไหม นะ ไม่อย่างนั้นนี่แบบ ไม่นั่นนี่อะไรเนี่ยกดสิพ่อคืออะไร กดสิพ่อ ก็ไม่รู้นะ มันเป็นของโลก ครับ ก็เป็น top เซิร์ฟนะอันดับ5นะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะถ้าผม อยู่ตรงนี้แล้วผมขึ้น top 100ได้ไหม ไม่พอไม่น่าไหวนะ ถ้า top 100อย่างต่ำต้อง35ล้านอะ35ล้านน่าขึ้น top 100ได้40ดิผมคิดว่า40ล้านเลย นะโอเค งั้นเดี๋ยวผมขอไป เช็คแนวรับสัตว์เทพหน่อยแล้วกันดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง อ๋อแนะนำ3ล้านโอ้กระจอก <laughs> เราไม่มีกดข้ามเหรอว้าว ไม่เป็นไรตายไปเลย เอ้ยไม่ใช่จิไม่ใส่ให้ซุนกวนผมใส่ให้กำเหลงผมจำผิดอ๋อโอเค เราก็จะได้อันนี้ใช่ป่ะ ใช้เท่าไหร่นะ30โอ้เราได้สัตว์เทพดิ อ๋อ โอเคโอเค กดรับภารกิจ เอาชนะนินผู้สาบสูญในรอบ5ครั้ง อ๋อ อ๋อเหมือนตีอย่างนี้โอเค อ๋อ ผมเริ่มว่าผมเริ่มเก็ตละ นะ โอเค โอ้ทีนี้ก็รับรางวัลนะ905โอเค ก็เหมือนจะเป็นค่าหาสมบัติ5เต็ม10นะ แต่มันก็มีพลังงานด้วยเนาะครับ แต่ดูเหมือนว่าเราน่าจะผ่านเฟสแรกได้เนาะนะครับว่าผมเอาให้จบเฟสแรกแล้วกัน วันนี้นานหน่อยนะ คือระหว่างที่ผมกำลังนั่งเล่นเนี่ยคือผมต้องคิดไง คิดไอ้เรื่องสัตว์เทพผมจะเติมดีเปล่า หรือผมจะเก็บไว้รอไปเติมไลเรนเจอร์ดีผมไม่เติมไลเรนเจอร์เดี๋ยว ผมจะลองให้โอกาสสักครั้งหนึ่ง นะ เรื่องเกียร์7ดาวแผนที่ที่อยู่ยังไม่เปิด ต้องการไปท้าดวลหรือไม่11ล้านโอ้ ก็ดีนี่หว่า11ล้านเหรอไม่มีปัญหาเยอะ แต่การลูกคือผมรู้ไงว่า คือโอกาสแบบนี้มันหาไม่ได้ง่ายๆไง เพียงแต่ว่าผมมีงบน้อยนะเพราะฉะนั้นผมต้องคิดดีว่าผมจะเติมในระหว่างสามก๊กกับไลเรนเจอร์ผมจะเรียกอะไรดี เพราะอย่างน้อยไลเรนเจอร์มันก็ใช่ว่าไม่มีโอกาสใช่ไหมแต่โอกาสได้เกียร์7ดาวแค่ 1% นะ ยากชิบหาย โอ้ ก็จะมีแดนไปเรื่อยๆใช่ปะนะ มี tier แดน tier แดนนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเศษของม่วงนะครับ ผมลืมดูพลังว่ามันเอาเท่าไหร่ คือตอนนี้ผมบอกเลยเดี๋ยว รอได้ ช่องหน้าทอง จะมีคนหนึ่งที่จะได้ตีแบบสะใจมาก <laughs> แบบสะใจเลย นะ โอเคน่าแค่นี้เนาะนะครับผมวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน จิตสัตว์ ยา31ชั้นยอด ชิ้นส่วนโบกลไกคือของแดงอะเราหาเองได้อยู่แล้วไม่ต้อง คงไม่ต้องผ่านตำลึงนะ โอเค ทีนี้ก็ใส่อันนี้ใช่ปะ เดี๋ยวนะ รวมได้นะ โอเค แล้วก็รวม อ๋อคือสัตว์เทพเราได้หลายตัวเหรอ หากใช้1ชิ้นเพิ่มดาววานอนยักษ์ โอเคบวกอีกล้านหนึ่งนะแม่เจ้า แค่นี้นะเดี๋ยวรอถ้าได้ของแดงนะ ว้าว ถ้าได้สัตว์เทพแดงนี่สุดจัดเลย เกือบ33 ล้านนะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราได้อะไรเยอะแยะมากมายนะผมได้สัตว์เทพมาด้วยนะครับ เออผมเติมก็ได้วะ เพราะผมเติมเดี๋ยวนะเพราะว่าผมจะเติมไอตัวเนี้ย ไอตัวมาลิงก์จะได้เอามาคอมโบกันนะอย่างน้อยก็ได้แบบภาพเพิ่มโอเคเรียบร้อยครับผมตอนนี้ผมก็ซื้อแพ็ค แมวตัวนะตัวลิงก์นะ ตัวลิงก์ส้มแล้วนะครับผม โอเคทีนี้ก็จะได้แบบภาพเดี๋ยวนะ เดี๋ยว อ๋อต้องรวมก่อนโอเค ทีนี้ก็ได้แบบภาพนะเพราะว่าได้มานอนยักษ์และแมวลิงนะครับผมเพิ่มเลยอีก100,000สัตว์เทพส้มกรงเล็บฉีกโลหะนะครับเมื่อฝ่ายศัตรูทั้งหมดมีปริมาณเลือดลดลงต่ำกว่า 60% เป็นครั้งแรก ทั้งหมดนะถ้าทั้งหมดเหลือต่ำกว่า 60% จะสุ่มทำ damage สัตว์เทพใส่ฝ่ายศัตรู1แถว 370% ได้ 400,000 นะโอเค งั้นเราใช้นี่ลงสู้นะ น่าจะดีกว่านะ เดี๋ยวนะ ใช้นี่ลงสู้ โอเค แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีดาวใช่ไหม หากใช้1ชิ้น ร้านสัตว์เทพแดนละสัตว์เทพ เดี๋ยวต้องหา เราต้องหาให้เจอนะก็น่าจะประมาณนี้จริงๆละวันนี้นะพอละนะครับ พอแล้วมันนั่นละก็ขอบคุณมากจริงๆนะที่ติดตามซีรีส์นี้นะครับผม มองผมสนุกมากกับซีรีส์นี้จริงๆนะผมก็อยากจะเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับผม เอ้จริงเดี๋ยว ผมรอว่าเมื่อไหร่ไอเกม Happy คนเลี้ยงหมูเขาจะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งก็ ผมก็อาจจะกลับไปเล่นไงนะ มันเป็นเกมที่ผมรักมากเลยเกมนั้นนะ สมัยก่อนเล่นบ่อยนะครับโอเคครับก็ขอบคุณมากเลยนะจริงๆขอบคุณมากที่ดูจนจบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้ามีโอกาสนะครับสำหรับนี้ขอตัวลากันก่อนนะครับบ๊ายบาย